สวัสดีครับพบกับผมใบตองแห้งภายหลังจากสัปดาห์ที่มีความผันผวนปรวนแปร เยอะพอสมควรนะครับ เริ่มต้นจากรัฐสภารัฐบาลพรรคเพื่อไทย เกิดอาการใจฝ่อใจมดนะฮะไม่กล้าลงมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งวาระที่สามนะฮะทั้งที่ได้เปรียบศาลรัฐธรรมนูญทุกประตูนะกระแสสังคมก็เชียร์กันอึงคนึง แต่กลับถอยเสียได้นะฮะพอพยายามจะลงมติแก้เกี้ยวไม่รับร่างไม่รับคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ ก็แพ้ไปด้วยมติหวุดหวิดสามร้อยสิบแปด ขาดอีกสี่เสียงเท่านั้น ซึ่งจะไปโทษใครไม่ได้เพราะพรรคเพื่อไทยเองก็ขาดประชุมไปตั้งสิบหกคน หลังจากนั้น รัฐบาลก็ดูเหมือนจะโดน รายวันจากองค์กรอิสระ เริ่มต้นด้วยคุณยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีมหาดไทยถูกปปชชี้มูลว่า มีความผิดกรณีที่ดินอันพาย ตามมาด้วยคุณทักษิณถูกอัยการสูงสุด สั่งฟ้องร่วมกับผู้บริหารธนาคารกรุงไทยจากกรณีปล่อยกู้ให้กฤษดามหานครหมื่นกว่าล้านบาท ท้ายที่สุด ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ออกมาจี้ว่านายกรัฐมนตรีทำผิดประมวลจริยธรรมที่แต่งตั้งคุณนลินีทวีสินแล้วก็คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ มันดูเหมือนจะเป็นกระแสการเมืองแต่ผมคิดว่าเราก็ต้องมาแยกแยะกันเป็นกรณีกรณีไปอย่างมีเหตุผลนะครับ กรณีคุณทักษิณเนี่ยในเบื้องต้นก็เป็นเรื่องดีที่เราจะได้เห็นว่าอัยการสูงสุดนะฮะมีความเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ทำตามใบสั่งของใคร เพราะก็ยังสั่งฟ้องคุณทักษิณ ส่วนในเรื่องคดีความเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องดีที่จะทำให้กระจ่างกัน ถ้าการพิจารณาเนี่ยนะฮะเป็นไปอย่างเที่ยงธรรม ฟังน้ำหนักเหตุผลของทั้งสองฝ่าย เนื่องจากว่าปัญหาของการปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยในช่วง ดังกล่าวมันมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลที่วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะกระทั่งคุณสนธิลิ้มทองกุลเองนะก็ถูกศาลตัดสินจำคุกแปดสิบห้าปีมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ควรจะสะสางกันให้กระจ่าง เพียงแต่ว่าการที่ทำตามสำนวนของคตสเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าและการที่เป็นศาลเดียวนะฮะในขณะที่คุณสนธิลิ้มทองกุล ก็ขึ้นศาลปกติสามศาลแต่อันนี้เป็นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นศาลชั้นเดียวมันจะมีปัญหาอะไรไหมเราก็ต้องติดตามดูกันในตรงนี้แต่แน่นอนถ้ามันมีหลักฐานพยานชัดเจนว่าคุณทักษิณ ไปสั่งการธนาคารกรุงไทย ให้ช่วยกลุ่มกฤษดามหานครทั้งที่ไม่ควรจะได้กู้อันนั้นคุณทักษิณก็ต้องยอมรับผิดนะครับประชาชนก็ต้องยอมรับว่าอันนั้นคุณทักษิณผิดซึ่งเราก็ต้องติดตามดูคดีกันต่อไปนะไม่ต้องตีโพยตีพายเพียงแต่ว่าการพิจารณาเนี่ยมันควรจะเป็นไปอย่าง ตรงไปตรงมาแล้วก็เที่ยงธรรม เพราะว่าปัญหาของการใช้คำนวณสำนวนคตสเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรขึ้นมาหรือเปล่านี่ต้องเป็นสิ่งที่ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ กรณีของคุณยงยุทธกับที่ดินอันพายเนี่ยนะครับมันสืบทอดจากนิยายเรื่องยาว ก็คือเรื่องของคุณเสนาะกับที่ดินของคุณยายเนื่อม ขอลำดับสั้นๆว่าคุณยายเนื่อมยกที่ดินให้วัดนะฮะ วัดไม่อยากได้ที่ดินวัดก็ขอให้รัฐมนตรีมหาดไทยตอนนั้นก็คือคุณเสนาะรัฐมนตรีช่วยทำหน้าที่ ดูแลกรมที่ดินนะฮะสั่งให้วัดเนี่ยไม่รับที่ดิน ขณะที่ก็มีข้อโต้แย้งว่าที่ดินนั้นมันเป็นที่ธรณีสงฆ์ไปแล้วคุณเสนาะสั่งไม่ได้ อันนี้เป็นข้อโต้แย้งทางกฎหมายนะฮะถูกผิดยังไม่มีใครตัดสินเลยนะเพียงแต่ว่าในความไม่เหมาะสมก็คือว่าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองก็คือว่าพอคุณเสนาะสั่งไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ ที่ดินเนี่ยก็ ทางวัดเนี่ยก็ไปยกให้ มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นผู้จัดการมรดกนะแล้วมูลนิธิมหามกุฏเนี่ยก็มาขายที่ดินเปิดประมูลขายที่ดินและคุณเสนาะได้ไป บริษัทอันพายมีคุณอุรบันเทียนทองกับคุณวิทยาเทียนทองเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งเราก็คงพูดได้ว่าเป็นของคุณเสนาะนั่นแหละนี่คือความไม่เหมาะสมทางการเมืองแล้วก็ถูกโจมตีในเวลาต่อมา ซึ่งที่จริงถ้าพูดถึงว่าถ้ามันผิดคนที่ผิดกับคุณเสนาะก็คือมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยแต่เราไม่ค่อยสังคมไม่ค่อยพูดถึงประเด็นนี้กัน ถัดมาปัญหาก็คือว่าคดีของคุณเสนาะเอง หาที่ลงไม่ได้ ไม่ได้มีการวินิจฉัยว่าผิดหรือไม่ผิดเพราะว่าปปชมายื่นฟ้องเรื่องนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปรากฏว่า ศาลวินิจฉัยว่าขาดอายุความเพราะปปชเนี่ยไม่นำตัวคุณเสนาะไปในวันที่ส่งฟ้อง ก็เป็นที่ประหลาดใจวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ว่าปปชเนี่ยสอบตกกฎหมายมาหรืออย่างไรถึงไม่เอาตัวคุณเสนาะไปสุดท้ายเราก็เลยไม่รู้ว่าคุณเสนาะผิดหรือไม่ผิด แต่ประเด็นที่มันมาลงที่คุณยงยุทธนะฮะก็คือคุณยงยุทธเนี่ยไม่ทำตามความเห็นของกฤษฎีกาที่ให้เพิกถอน ที่ดินทั้งหมดกลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์นะฮะเนื่องจากว่า มันมีข้อโต้แย้งกันอยู่ว่าที่ดินทั้งหมดเนี่ยนะมันก็มี ส่วนหนึ่งมันขายเป็นสนามกอล์ฟให้คุณทักษิณอีกส่วนหนึ่งเป็นเป็นขายให้บ้านชาวบ้านเมื่อขายไปแล้วเนี่ยถ้า ถอนกลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์แน่นอนนะฮะผู้ซื้อต่อโดยสุจริตเนี่ยไปไล่เบี้ยเอาได้แต่มันก็จะเกิดความเดือดร้อนว่าไล่เบี้ยไม่ได้แล้วจะทำอย่างไรก็มีคนไปร้องคุณยงยุทธร้องกระทรวงมหาดไทยคุณยงยุทธก็เซ็นคำสั่งไม่ให้กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์ตรงนี้คือตรงที่คุณยงยุทธจะต้องไปต่อสู้ว่าถูกหรือผิดซึ่งเรา ผมก็ไม่ตัดสินว่าคุณยงยุทธไม่ผิดผมคิดว่าคุณยงยุทธเนี่ยจะต้องต่อสู้ตรงนี้ว่าผิดไม่ผิดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันแล้วก็จะกระทบกระเทือนต่อตำแหน่งรัฐมนตรีแน่นอนถึงแม้ว่าจะพูดว่าอยู่ในตำแหน่งได้เพราะว่ามันก็จะมีผลต่อเนื่องมาว่าการสั่งการเรื่องที่ดินอันภายต่อไปจะเป็นอย่างไรครับ การที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะมาชี้ว่าการแต่งตั้งคุณณัฐวุฒิคุณนฤณีขัดต่อประมวลจริยธรรมเนี่ย เป็นเรื่องที่ ฮามากแล้วก็ มันขัดต่อหลักการการปกครองหลักการของระบอบประชาธิปไตยอย่างชัดเจนนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ความผิดของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยมันมีด้วยกันสามระดับ นะครับ ระดับที่หนึ่งก็คือผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายอาญาแล้วถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุกไม่ว่าจะเป็นกฎหมายฐานทุจริตที่ขึ้นศาลของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะหรือว่าจะเป็นศาลอาญาปกติทั่วไปก็แล้วแต่ อันนั้นคือความผิดกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองก็คือความผิด ต่อตำแหน่งหน้าที่เช่นไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน โดนตัดสิทธิ์นะไม่ให้ดำรงตำแหน่งห้าปีอะไรต่างๆอันนี้เราเรียกว่าความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ อันที่สามคือความผิดทางจริยธรรม ทำตัวไม่เหมาะสมแต่ไม่ได้อยู่ในข่ายอะไรต่างๆที่ว่ามานะฮะ อันนี้เราอาจจะเรียกว่าโลกวัชชะ เป็นสิ่งที่ผู้คนตำหนิติเตียนหนังสือพิมพ์วิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจ เนี่ย เป็นเรื่องทางการเมือง เป็นเรื่องทางสังคมซึ่ง โอเคละมันอาจจะมีหลักอยู่ ยกตัวอย่างในต่างประเทศ รัฐมนตรีอังกฤษผู้หญิงสามีไปเกี่ยวพันกับการฉ้อโกง รัฐมนตรีนั้นลาออกอันนั้นคือการรับผิดชอบทางจริยธรรม แต่ไม่ได้มีบทบัญญัติทางกฎหมายอะไรเลยที่จะไปบอกว่าคุณจะต้องไปถอดถอนเขานะไปอะไรเขานะเนี่ยไม่มี เราเนี่ยกลับไปมีผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งมาตั้งตัวเป็นผู้ตรวจการศีลธรรมและจริยธรรม แล้วก็มาออกกฎชี้นู่นชี้นี่ ผมถามว่า มันเป็นไปได้อย่างไร ผมไม่ได้บอกว่า คุณณัฐวุฒิคุณนฤณีเนี่ย มีความชอบธรรมที่จะดำรงตำแหน่ง ในความเห็นผมเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งคุณนฤณี ถ้าคุณนฤณีมีความพัวพันกับผู้นำเผด็จการเนี่ยรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ย ก็ไม่ควรจะตั้งคุณนฤณีมันมันเสื่อมเสีย นี่ผมยืนยันมาตั้งแต่ต้น แต่คุณณัฐวุฒิผมไม่มีปัญหา คนเรามันมีการต่อสู้นะคุณจะโดนข้อหาโดนอะไรต่างๆเนี่ยนักการเมืองต้องโดนข้อหาหมิ่นประมาทโดนข้อหาแหล่งเป็นผู้นำม็อบ คนที่เป็นนักต่อสู้เนี่ยมันต้องโดนข้อหาพวกนี้อยู่แล้วแต่ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน ก็มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความคิดเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันเป็นความคิดหลากหลายในสังคม เอาละพวกสลิ่มเสื้อเหลืองอาจจะบอกว่าคุณณัฐวุฒิไม่เหมาะสมทางจริยธรรมเป็นผู้นำเผาบ้านเผาเมือง เสื้อแดงก็จะบอกว่านี่ก็คือ ผู้นำในการต่อสู้ของพวกเรา ผมถามว่าจริยธรรมแบบนี้เนี่ยมีใครมาตั้งตัวเป็นผู้ตัดสินได้ไหม ไม่ได้นะครับ คนสามคนจะมาตั้งตนเป็นผู้วิเศษแล้วมาชี้ว่าตัวเองเป็นผู้ตัดสินทางจริยธรรมแบบนี้ไม่ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องทางการเมืองเป็นเรื่องทางการเมืองโดยแท้ถ้าคุณไม่ชอบใจคนวิพากษ์วิจารณ์กันไป ฝ่ายค้านอภิปรายไว้ไว้ใจได้ไหมได้ได้ครับทำได้ด้วยนะ แล้วก็อยู่ที่ประชาชนจะฟังน้ำหนักเป็นเรื่องของกระแสสังคมเป็นเรื่องของการตัดสินกันแต่ไม่ใช่เรื่องที่จะมีคนสามคนมาตั้งตนเป็นองค์กรอิสระ แล้วก็มาตัดสินชี้ขาดเขาก็จะไปส่งชื่อให้รัฐสภาถอดถอน ผมว่ามันประหลาดนี่คือความผิดเพี้ยนที่มาจากรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์นะฮะ และความจริงก็ผิดต่อเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ในบางส่วนด้วยเพราะผู้ตรวจการแผ่นดินที่เรามีเนี่ยเราควรจะมีไว้เพื่อดูแลประชาชนในแง่ที่ถูก อำนาจรัฐราชการรังแกนะฮะอย่างเช่นไปตรวจสอบเรื่องที่ดินวังน้ำเขียวว่าเออประชาชนได้รับความเป็นธรรมไหมไปตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอันนั้นมันเป็นหน้าที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะไม่ใช่ไม่ตั้งตัวเรื่อง มาตรวจสอบเรื่องจริยธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่สังคมเขาจะตัดสินเองนะฮะว่าอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะแล้วก็จะตัดสินในการเลือกตั้งนะครับไม่ไว้วางใจในการวิพากษ์วิจารณ์ติฉินนินทา นะฮะผิดไม่ผิดเดี๋ยวสังคมก็จะตัดสินเองครับ ครับผมเห็นว่าคุณทักษิณ คุณยงยุทธจะผิดไม่ผิดเป็นเรื่องกฎหมายที่ชัดเจน ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน ไม่ต้องไปปกป้องกันนะครับ แต่กรณีของ คุณณัฐวุฒิคุณนฤณี ผมว่านี่เป็นเรื่องทางการเมืองคุณทุกคนมีความเห็นได้ว่า เหมาะสมไม่เหมาะสม แต่ความเหมาะสมไม่เหมาะสมนะฮะไม่ใช่เรื่องที่จะเอาองค์กรใดมาตัดสินครับ ขอฝากไว้อย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ